ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของงานศิลปะและงานทัศนศิลป์ ซึ่งจะประกอบไปด้วย จุด เส้น สี เส้นเงา รูปร่าง รูปทรง และพื้นผิว เชี่ย จบละ
หนุกปะ
ก็โอเคมึง
เริ่มอ่านตั้งแต่ม.ไหนวะ
จากการสำรวจพบว่าคนไทยอ่านหนังสือเฉลี่ยวันละ1บรรทัด แต่กัสอ่านหนังสือเฉลี่ยวันละ20,000บรรทัด เธออ่านทุกอย่างที่โลกอนุญาตให้อ่าน เธอรู้ในเรื่องที่มนุษย์ควรรู้หรือไม่ควรรู้ก็ได้
มึง รูปร่างกับรูปทรงมันต่างกันยังไงวะกัส
รูปร่างคือภาพสองมิติที่ประกอบไปด้วยความกว้างและความยาว
มึงน้องวันยังอยู่กัน
ไอ้มึงไง
เส้นมากับจุดใช่ไหมวะ
อืม
แต่สิ่งที่กัสชอบอ่านมากที่สุดก็คือ เพจฝากบอกนักเรียนโรงเรียนนางรอง นั่นทำให้เธอรู้ทุกการเคลื่อนไหวของนักเรียนโรงเรียนนางรอง รวมไปถึงคนที่แอบมาบอกชอบเธอ
มึง มีรุ่นน้องมาแอบชอบกูอะมึงก็รู้ว่าตอนนี้กูยังไม่อยากมีใคร
มึงก็ปฏิเสธดิ
กูก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงให้ชาญฉลาดอะดิ หนูชอบพี่มากๆเลยค่ะ โสดหรือเปล่าคะ
พื้นที่ว่าง space ที่ว่างจะอยู่คู่กับรูปทรงโดยเป็นคู่ที่มีความหมายตรงข้ามกันหรือขัดแย้งกันกับรูปทรง ไม่ค่ะ
ขออีกรอบ
น้ำหนักอ่อนแก่ โทน ความอ่อนแก่ของบริเวณที่ถูกแสงสว่างและบริเวณที่เป็นเงาของวัตถุ โดยการระบายสีในความเข้มระดับต่างๆ ไม่ค่ะ
พี่คะหนูเอาขนมมาให้
พื้นผิว texture หมายถึงลักษณะภายนอกของวัตถุที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ พี่อิ่มแล้วขอโทษทีนะ
พี่มีคนที่ชอบหรือยังคะ
สี color มีคุณสมบัติของตัวเองในเรื่องของความเข้มและระดับสี โดยจะมีลักษณะเฉพาะให้ความรู้สึกทั้งในด้านดีและด้านลบตามลักษณะของแต่ละสี มีแล้วค่ะ
อ๋อ เออเออใช้ได้แฮะ
หลังจากนั้นก็มีน้องมาสารภาพรักกับกัสจริงๆ แต่ก็ถูกกัสปฏิเสธอย่างชาญฉลาดกลับไป เธอจึงสามารถใช้ชีวิตครองโสดมาจนเรียนจบได้นั่นเอง
เชี่ยเปิดอะไรวะ เหมือนจริงชิบหายเปิดอะไรวะ
มึงขับรถภาษาอะไรของมึงเนี่ยไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด
เอาก็จะให้ขับอะไรเร็วขนาดนั้นนะเจ้นี่มันเขตโรงเรียน
กูไม่ได้ขับ
แล้วใครขับ ป้าดูลูกช้างคนนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย ดูจากการแมทชุด ก็น่าจะนานอยู่นะ
แล้วมึงวกมาเรื่องกูได้ไงเนี่ย ลูกช้างมึงจะตายอยู่ละ
เออเออยังไงเดี๋ยวแม่ย่านางตำรวจก็มา ระหว่างเนี้ยเดี๋ยวฉันจะบอกอะไรนะป้าว่ามันมีอะไรบ้าง ก่อนอื่น เราต้องรู้จักองค์ประกอบของศิลป์ ซึ่งมันหมายความว่าการนำทัศนธาตุของศิลปะ ซึ่งประกอบไปด้วย
1. เอกภาพ Unity คือความเป็นหนึ่งเดียวของการจัดองค์ประกอบ 2. ความสมดุล Balance คือน้ำหนักที่เท่ากันของงาน โดยจะไม่เอนเอียงไปทางซ้ายหรือขวา 3. จังหวะ Rhythm คือช่วงความห่างและความสัมพันธ์ของการจัดองค์ประกอบที่นำมาวางให้ต่อเนื่องกัน มีความสม่ำเสมอและไม่สม่ำเสมอ 4. สัดส่วน Proportion คือความสัมพันธ์ของการจัดองค์ประกอบต่างๆ ที่เหมาะสม 5. การเน้น Emphasis คือการทำให้องค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งโดดเด่นออกมา 6. เส้น Line คือจุดที่ถูกนำมาต่อๆกันเป็นจำนวนมากจนเกิดเป็นความยาวกลายเป็นเส้น 7. สี Color คือสิ่งที่ใช้สื่อสารแบ่งได้สองวรรณะ คือวรรณะร้อนและวรรณะเย็น 8. วัสดุ Material คือพื้นผิวของตัวงาน 9. ทิศทาง Direction คือส่วนที่ใช้กำหนดเป้าหมายของการจัดองค์ประกอบ 10. พื้นที่ว่าง Space คือพื้นที่การเว้นว่างระหว่างองค์ประกอบกับองค์ประกอบด้วยกันเอง
แล้วที่พูดมาเกี่ยวกับกูยังไง
ก็ดูชุดที่ป้าใส่ดิ
เอองั้นมึงรอแป๊บ ซอมึงมานี่
อะไร เอ้ารถชนอีกแล้วเหรอวะ แล้วคนขับมันไปไหนอะ
วิ่งไปถึงโคราชแล้วมั้ง ซ้อมเป็นเจ้าของอู่ภาษาแหละ บางทีแม่นางอย่างกูก็อยากใส่ตาวงล้อสี Y2K บ้างอะ
โอ๊ยประหยัดประหยัดบ้างเฮ้อะช่วงเนี้ยเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีอยู่
โหซอของแบบนี้มันก็ต้องลงทุนบ้างปะวะ เอางี้นะ ถ้าใครโดนรถชนเนี่ยแม่ย่านางคนไหนมันจะลงมาเคลียร์ให้วะ ในเมื่อมึงไม่เคยดูแลเขาอะลองคิดดู
ปะไปโรงพักให้หมดนี่แหละ แดกเป้ามาโคตรช้าเลย รอได้ปะ
รถโรงพยาบาล
มึงลืมกูอีกละ